เอาละครับท่านผู้ดูวันนี้เราก็จะมาแกะ ท่านผู้ดู แกะนะครับผม มาสองอันนะครับ นี่ครับ มาแล้วหนึ่งหนึ่งชิ้น นี่เป็นหลวงพ่อ ภาพนี้สวยมากนะครับภาพนี้ ออกมา นี่นะครับ เป็นที่ระลึก เรามาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับจะมีใครบ้างนะครับผม ภาพเล็กๆนะครับ อืม ห่ออย่างดีเลยนะครับ สีออกขาวๆนะ อ่า เลยเอา นี่ครับท่านผู้ดู ท่านผู้ดูรู้ว่าเนี่ยมีใครบ้างนะครับโอ้สวยงามนะครับเปิดออกมาก็รู้สึกว่าสวยงามนะครับ อันนี้เราสั่งมาเป็นที่ระลึกนะครับแล้วก็ ตรงนี้ว่างๆนี่ครับก็จะให้เจ้าอาวาส อ่าเขียนความสุขให้ตรงนี้นะครับเขียนความสุขสลูนนะครับตรงนี้คำว่าสลูน ความสุขนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านเขียนตรงนี้นะครับ เห็นไหมสวยงามไหมท่านผู้ดู ขนาดเกือบ เอ สี่ นะครับก็ เอ สี่ นั่นแหละครับผม เป็นไงท่านผู้ดูสวยงามไหม ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับน้องวิทย์คิดว่านะครับ เป็นผู้จัดสร้างนะครับผม